สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกรรชัยเผชิญหน้าเวฟสารินเรื่องราวของคู่นี้ต้องย้อนไปไกลเลยล่ะครับสำหรับเรื่องราวของพิธีกรหนุ่มกรรชัยและนักแสดงหนุ่มเวฟสารินเพราะเป็นประเด็นตั้งแต่เวฟแต่งงานและหนุ่มไม่ได้ไปร่วมงานซึ่งพอถามว่าทำไมไม่ได้ไปเจ้าตัวก็ตอบกลางรายการว่าเขาไม่ได้ชวนผมจนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ชวนรวมถึงมองว่าหนุ่มจะงอนเพื่อนแล้วหรือเปล่าล่าสุดในรายการจัดจ้านย่านวิภาทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองก็ได้เชิญเวฟมาเซอร์ไพรส์หนุ่มซึ่งทั้งคู่ก็ได้เคลียร์เรื่องนี้แล้วว่าตอนนั้นติดต่อไม่ได้เลยไม่ได้ชวนซึ่งทางด้านหนุ่มเองก็บอกเหมือนกันว่าไม่ได้งอนเช่นกันจะว่ายังไงไปฟังกันเลยครับเวฟบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี้ยโทรไปก็ไม่รับจนเราก็วุ่นเพราะเตรียมงานแค่สามเดือนมดดำเราไปเจอเราก็เอ้ยมดดำอย่าลืมนะงานแต่งงานเราไม่ได้หวังให้มดดำไปคือถ้าว่างก็ไปแล้วมดดำก็ตามไป สามถึงสี่ ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยหนุ่มบอกว่าไม่คือเรื่องของเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลยวันนั้นเราทำรายการข่าวใส่ไข่แล้วมดดำก็พูดถึงเรื่องไปงานแต่งงานเว็บมาเขาก็ถามว่าทำไมพี่หนุ่มถึงไม่ไปอ๋อเขาไม่ได้เชิญแค่นี้แหละข่าวมันก็ไปลงทางนี้ก็โทรมาหาพี่หนุ่มงุนงี้แล้วก็จัดงานให้ใหม่เว็บบอกว่าจัดจริงนะผมจัดจริงๆจัดที่ร้านแถวเอกมัยหนุ่มบอกว่าผมไม่ได้ไปไม่รู้คิดว่าอำคิดว่าอำก็ไม่ได้ไปเว็บบอกว่าผมก็จัดมีเพื่อนๆพี่ๆที่สนิทกันก็รอกรรชัยมาเปิดงานไม่ไปถามว่าอันนี้คือไม่รู้จริงๆหรือยังงอนอยู่พี่หนุ่มกรรชัยตอบว่าไม่รู้จริงๆไม่คือรู้ว่าจะจัดงานแต่ไม่คิดว่าจะจัดจริงๆคิดว่าอำกันอะไรอย่างนี้เว็บบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเก็บมาสามปีนะนี่ฝากภรรยาคุณด้วยนี่ของคุณจะได้หมายถึงว่าไปงานผมแล้วซึ่งในรายการเจ้าตัวได้มอบของชำร่วยงานแต่งให้กับหนุ่มและภรรยาคนละชิ้นด้วยมีการเก็บของชำร่วยเพื่อเอามาให้เพื่อนด้วยเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเนอะไม่ได้มีการงอนกันแต่อย่างใดเพียงแต่จะเป็นเรื่องของเวลาที่ว่างไม่ตรงกันซะมากกว่าเรียกว่าเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ